หนังสือเสียงเรื่อง เพชรตรีนาคราช บทประพันธ์โดย วิษุรี พิมพ์เผยแพร่ครั้งแรก มิถุนายน พุทธศักราช 2565 สงวนลิขสิทธิ์โดย จิราพัฒน์ วงศ์พยัคฆ์ ทางช่อง Mafung Niyay ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย ให้อ่านเป็นหนังสือเสียงและเผยแพร่ได้ บทที่ 2 กรุงเทพมหานคร พุทธศักราช 2560 อัมพา หญิงวัยกลางคนอายุอานาม 58 ปี รูปร่างค่อนข้างท้วม เป็นคนมีน้ำใจดี หน้าตาอิ่มเอิบ ท่าทางกระฉับกระเฉง เดินออกมาจากห้องครัวขนาดกระทัดรัด กำลังเหมาะ สะอาดสะอ้าน บ่งบอกถึงความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเจ้าของบ้าน เธอยิ้มกว้างเมื่อเห็นบุตรสาวนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหาร กำลังสนใจอาหารเช้าของโปรด ขนมปังโฮลวีต1แผ่น มีไข่ดาว1ฟอง มะเขือเทศ 4-5 ลูก และกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล1แก้ว วางอยู่ตรงหน้า แต่วันนี้ไม่มีแตงกวาหรือผักสลัดเพิ่ม อัมพาเองก็ตั้งใจว่าจะไปหาซื้อที่ตลาดนัดด้วยเช่นกัน เธอจึงหันไปบอกบุตรสาว ถึงการมาบ้านสวนจันทร์ของคุณลุงประสิทธิ์ในเย็นวันนี้ หนูจันทร์กินอาหารเสร็จแล้ว ไปตลาดนัดหน้าวัดกับแม่หน่อยนะ เย็นนี้คุณลุงประสิทธิ์จะมาทานข้าวกับเราด้วยนะลูก หญิงสาวดวงตากลมโตดำขลับ ผมหยิกหยักโศกเป็นลอนอ่อนๆ ผิวหน้าสดใสดูอ่อนกว่าวัย เงยหน้าขึ้นมองมารดาพร้อมกับเลิกคิ้วสูง เอ่ยถามอย่างรวดเร็ว คุณลุงประสิทธิ์มาจากอุบลหรือคะคุณแม่ พี่สันมาด้วยหรือเปล่าคะ นี่แม่คุณถามทีละคำถามสิจ๊ะ จะให้แม่ตอบคำถามไหนก่อนดีล่ะ อัมพาแซงทำหน้าคว่ำ คุณแม่ตอบทีละคำถามสิคะ สาวรุ่นอมยิ้มทำหน้าล้อเลียนมารดา แต่ก็ตั้งอกตั้งใจฟัง คุณลุงมาถึงเช้าวันนี้จะมาทานข้าวเย็นด้วย แล้วก็มาคนเดียวจ้ะ อัมพาพูดถึงคุณประสิทธิ์ เพื่อนรุ่นพี่ของสามีหลอนที่ให้ความเคารพรักและสนิทสนมคุ้นเคยกันมาเนิ่นนาน สมัยยังทำงานรับราชการอยู่ในหน่วยงานเดียวกัน ทั้งคู่มักเป็นคู่หูออกสำรวจพื้นที่ต่างจังหวัดเป็นประจำ พอคุณประสิทธิ์ปลดเกษียณได้ไม่นาน ก็ย้ายถิ่นฐานไปอยู่จังหวัดอุบลราชธานี ว่าหนูนึกว่าพี่สันจะมาด้วยค่ะ หญิงสาวพูดพลางขณะลุกขึ้นจากโต๊ะอาหาร หยิบแก้วกาแฟและจานอาหาร เดินไปที่อ่างล้างจานภายในครัว สารวนอยู่กับการล้างจานอย่างไม่รีบร้อน จนมารดาต้องร้องบอก เร็วๆนะ เดี๋ยวตลาดจะวายซะก่อน วันนี้วันเสาร์นะคะคุณแม่ ตลาดนัดมีทั้งวัน ไม่ต้องรีบค่ะ เพิ่ง7 โมงเช้าเอง หนูขอไปแต่งตัวก่อนนะคะ หนูจันหรือต้องจันก้าวเท้ายาวๆออกจากห้องครัว รีบเดินเข้าห้องส่วนตัวอีกมุมหนึ่งของบ้าน บ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ชั้นเดียวหลังใหญ่ ถูกจัดแบ่งเป็นสองส่วน มีห้องรับแขกและห้องอาหารอยู่ตรงกลาง เชื่อมระหว่างทุกคนในครอบครัว ห้องนอนของบิดามารดา และห้องพระอยู่ทิศตะวันออกของบ้าน ถือเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุด เพราะช่วงบ่ายแดดทางทิศตะวันออกจะไม่ร้อนจัด ส่วนห้องนอนของหนูจันอยู่ทางทิศใต้ เป็นตำแหน่งที่ดีรองลงมา แม้ช่วงบ่ายแดดจะแรงสักหน่อย แต่จะได้ลมพัดเข้าถูกทิศ โล่งสบายช่วงเย็นและค่ำ อัมพาได้ยินวันเวลาที่ลูกสาวบอกถึงกับถอนหายใจและรำพึงเบาๆ ตั้งแต่คุณนทีปลดเกษียณมา เราลืมวันลืมคืนไปเลยหรือนี่ หนูจันหรือนางสาวต้องจันก้าวออกจากห้องด้วยชุดวอร์มนักกีฬา ท่าทางทะมัดทะแมง เหมาะกับรูปร่างสูงโปร่งได้สัดส่วน สมวัยเลยเบญจเพสมา3 ปีแล้ว หลายคนมักพูดว่าเธอดูอ่อนกว่าวัยมาก หญิงสาวได้แต่ยิ้มรับ ในใจโต้แย้งขึ้นทันที อีก2 ปีอายุก็จะเข้า30 ปีแล้ว นอกจากเบบี้ออยล์แล้ว เครื่องประทินผิวประเทืองสวยก็ไม่เคยได้แตะ ผมยาวประบ่ามีลอนคลื่นอ่อนๆ ถูกทำไฮไลท์อ่อนบ้างเข้มบ้าง ให้ดูชวนมองมากขึ้นเท่านั้น วันนี้ผมของเธอถูกมัดรวบไว้หลวมๆอยู่ด้านหลัง ทำให้ใบหน้าดูสดใส ผิวแก้มผ่อง ขับผิวลูกหลานชาวสวนของเธอให้เด่นขึ้น หญิงสาววัยกลางคน เดินนำหน้าบุตรสาวคนเดียวของเธอ และคุณนที สามีที่เพิ่งรั้งตำแหน่งข้าราชการบำนาญได้ไม่ถึง1 ปี อัมพาเดินไปคิดไปถึงอาหารมื้อเย็นที่จะทำไว้ต้อนรับคุณประสิทธิ์ เพื่อนรักรุ่นพี่ของสามี แต่ยังไม่ทันจะตัดสินใจอย่างไร ก็ได้ยินเสียงบุตรสาวพูดขึ้น แกงเลียงดีไหมคะคุณแม่ วันนี้สวนข้างในคงเอาผักสดๆมาขายกัน แล้วก็ยำตะไคร้กุ้งสดด้วย หนูชอบ นอกนั้นแล้วแต่คุณแม่ค่ะ หญิงสาวลักษณะคล่องแคล่วสมเป็นครูโยคะ พูดพลางสาวเท้าก้าวนำหน้ามารดาไปก่อนล่วงหน้า แล้วไปยืนรออยู่หน้าซุ้มประตูวัด ปล่อยให้มารดาหยุดทักทายพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าชาวสวน ที่ส่งเสียงเชิญชวน ให้ดูผลผลิตของพวกเขา หนูจันเดินเข้าไปรับตะกร้าจากมือมารดามาถือไว้แทน อดอมยิ้มและคิดในใจ แค่หน้าวัดยังล้นตะกร้าขนาดนี้ วัดจันทรามณีเป็นวัดเก่าแก่ รังสรรค์ศิลปะและสถาปัตยกรรมยุคสมัยหลายร้อยปี ยังคงความงดงามและร่มรื่น เป็นที่เคารพนับถือศรัทธาของชาวบ้านละแวกนี้มาเนิ่นนาน บัดนี้ได้ถูกปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว และตลาดน้ำของชุมชนใหญ่โตรวดเร็ว จนหนูจันแทบจำไม่ได้ ภาพจำเก่าๆ ความสงบและเสน่ห์ของตลาดน้ำเล็กๆ หายไปกับยุคสมัยเสียแล้วหรือนี่ เสียงถอนใจของเธอดังขึ้นเบาๆ เฮ้อ แม่ว่าตลาดน้ำพัฒนาขึ้นมาก ดีต่อชาวบ้านชาวสวนนะ จะได้มีที่ทางเอาพืชผลผลิตปลอดสารพิษมาขาย บางวันขายไม่หมด เขาก็แจกจ่ายแบ่งกันไป ผู้บริโภคก็จะได้ของดีๆไปกินไปใช้นะลูก อัมพาเอ่ยขึ้นเหมือนรู้ใจบุตรสาวของตน เรื่องนี้หนูก็เห็นด้วยค่ะ แต่ไม่อยากให้กลายเป็นธุรกิจจ๋าเท่านั้นเอง จ้า แม่นักอนุรักษ์นิยม มารดาหันมาค้อนควับด้วยรอยยิ้ม สองแม่ลูกเดินจูงมือกัน ผ่านทางเดินจากหน้าวัดจนถึงซุ้มทางเข้าหน้ากุฏิหลวงตาปลาย มีแม่ค้าพ่อค้า ตั้งวางสินค้าเรียงรายเป็นแถวเรื่อยมา หนูจันเดินนำหน้ามารดา เอาตะกร้าไปวางไว้บนเก้าอี้ที่เรียงรายอยู่เชิงบันไดขึ้นกุฏิแล้วหันมาบอกมารดาที่เดินตามมาติดๆ คุณแม่ขึ้นไปคุยกับหลวงตานะคะ หนูขอไปซื้อขนมครกฝากหลวงตาก่อนค่ะ ต้องจันแยกกับมารดาหน้ากุฏิหลวงตานั่นเอง เธอเดินตามทางเลียบริมคลองที่ถูกปรับเป็นพื้นที่หน้ากว้าง มีเก้าอี้ไม้เรียงเป็นแถวยาวขนานกับลำคลอง ไว้ให้ผู้ท่องเที่ยว ได้นั่งพูดคุยและเลือกซื้อสินค้าได้สะดวก มีเรือหางยาว เรือพาย เรือแจว ขายพืชผลทางการเกษตร และอาหารการกินของสดของแห้ง จอดเรียงรายเป็นแถว หน้าพื้นที่ที่ทางวัดกำหนดไว้ให้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย หนูจันเดินเรื่อยมาจนถึงร้านขายขนมครก สายตาของหญิงสาวก็สอดสายมองหาร้านขายของเก่าที่เธอพบเมื่ออาทิตย์ก่อน แต่วันนี้กลับไม่เห็นวี่แวว จึงหันไปสั่งขนมครก และเอ่ยถามถึงร้านที่เธอตั้งใจตามหา โอ้ย แกพายเรือมาจากคลองไหนก็ไม่รู้จ้ะหนูจัน แม่ค้าขายทอดมันหน่อกะลาร้านข้างๆพูดขึ้น ขณะป้าหนา แม่ค้าขายขนมครกที่มีแผงร้านติดๆกันเสริมขึ้น ขายได้บ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ วางแผงแป๊บเดียวก็เก็บแล้ว ป้าหนาพูดพลางในขณะที่มือข้างหนึ่งเทกะทิหยอดลงหน้าแป้งขนมครกที่กำลังร้อนปุดๆอยู่บนเตา ขนมครกของป้าหนาเป็นที่ขึ้นชื่อว่าอร่อยแท้ มีด้วยกันหลายสิบหน้าให้เลือก บางก็ใส่ต้นหอมซอยละเอียด เม็ดข้าวโพด หรือเผือกหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ลงหน้าขนมครกหวานมันกำลังเหมาะ เมื่ออาทิตย์ก่อน หนูเห็นแกมาตั้งแผงอยู่ใต้ต้นสาระติดชายคลองด้านนู้นค่ะ พี่เดินไปดูมาหรือยังคะ ลูกสาวป้านาสมทบขึ้น ขณะใช้ช้อนค่อยๆแคะวนก้นขนมครกขึ้นใส่กระทงใบตองซ้อนด้วยถุงหิ้ว ยื่นให้หญิงสาวที่กำลังยืนเหมือนครุ่นคิดอะไรบางอย่าง หญิงสาวรับถุงขนมครกจากสาวน้อยลูกป้านาแล้ว เดินตามคำบอกของเธอ มาหยุดยืนนิ่งอยู่หน้าโต๊ะไม้ไผ่ที่ว่างเปล่าใต้ต้นสาละ และหวนคิดถึงใบหน้าของสองตายายเมื่ออาทิตย์ก่อนที่ผ่านมาตามเสียงร้องเชิญชวนที่ยังก้องอยู่ในใจมาเกือบ1 สัปดาห์
คุณหนูแวะดูก่อนสิจ๊ะ
น้ำเสียงหวานของหญิงชาราทำให้หญิงสาวต้องหยุดชะงักตรงหน้าแผงของเก่าของสองตายายที่เพิ่งเริ่มจัดวางเรียงรายข้าวของ ที่วางอยู่ในตะกร้า มีชายชาราท่าทีสุภาพและยังดูแข็งแรงกุลีกุจอยกเก้าอี้ให้หญิงสาวทันทีพร้อมกับพูดเชื้อเชิญขึ้นอีกคน
นั่งก่อนจ้ะคุณหนูเลือกได้ตามชอบเลยของเก่าเก็บสะสมมาทั้งนั้น
ขอบคุณค่ะคุณตาคุณยาย หญิงสาวหย่อนตัวลงนั่งยิ้มรับคำเชิญของสองตายายในใจมีความรู้สึกถึงคำพูดอ่อนโยนและการแต่งเนื้อแต่งตัวดูสะอาดสะอ้านและภูมิฐาน สองตายายวัย70 ปีปล่อยให้เธอนั่งชมเครื่องถนิมพิมพาภรณ์และสร้อยประคำของเก่าโบราณ พลอยหินธรรมชาติประดับประดาบนแหวนและกำไลวางเรียงรายเพียงไม่กี่ชิ้นแต่ดูมีค่าทางลวดลายโบราณเป็นที่ถูกอกถูกใจแต่แล้วเธอก็ต้องขอตัวกลับก่อนเพราะนึกขึ้นได้ว่าเย็นนี้มีนัดกับเพื่อนรักสมัยเรียนหนังสือด้วยกันตั้งแต่เด็กขอบคุณค่ะคุณยายวันหน้าหนูมาดูใหม่นะคะ พูดจบหนูจานยกมือพนมไหว้บอกลาสองตายายที่กำลังจ้องตาเธอเขม็ง
เดี๋ยวก่อนสิจ๊ะคุณหนู ดูชิ้นนี้อีกสักชิ้นสิจ๊ะเป็นชิ้นพิเศษของยายทีเดียว ยายยังเอาออกมาเรียงไม่หมดเลย
ยายร้องบอกขณะหญิงสาวขยับตัวลุกขึ้นแต่แล้วก็ต้องนั่งลงที่เดิมเหมือนถูกสะกด หญิงชรายกตะกร้าหวายลายพิกุลที่วางอยู่ด้านข้างขึ้นมาไว้บนตักล้วงมือหยิบกล่องไม้ลวดลายโบราณออกมาจากตะกร้าหวายยื่นให้ต้องจัน
ชมก่อนจ้าชิ้นนี้น่ะจะเหมาะกับคุณหนู
ยายพูดยังไม่จบคำตาซึ่งนั่งอยู่ข้างๆเอ่ยขึ้น
เป็นของสืบทอดกันมา ลองหยิบออกมาดูสิครับ อาจถูกใจคุณหนูนะครับ
ต้องจันรับกล่องไม้มาวางไว้บนมืออย่างชื่นชมในลวดลายแปลกตาสวยงาม หญิงสาวคิดในใจ ภายนอกยังสวยงามขนาดนี้ แล้วภายในจะสวยแค่ไหนกันนะ เธอค่อยๆเปิดฝากล่องไม้ออกอย่างเบามือ กลิ่นหอมอ่อนๆลอยขึ้นมาแตะจมูกโด่งเป็นสันงามของหล่อน หญิงสาวบรรจงสูดกลิ่นอ่อนโยนนั้นอย่างแผ่วเบา หวนคิดทบทวนว่าเคยได้กลิ่นนี้จากที่ไหนมาก่อนนะ รู้สึกคุ้นชินมาก แต่คิดเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก
ของเก่าของยายเอง ยายว่าเหมาะกับคุณหนูนะ รับไว้เถอะจ้า
แล้วถ้าหนูเอาไป คุณยายจะมาทวงคืนไหมคะ หญิงสาวอมยิ้มน้อยๆก่อนจบคำถาม
ไม่หรอกครับ รอแต่ผู้เป็นเจ้าของมารับไป
ตาตอบเป็นปริศนาขณะที่ดวงตาจับจ้องที่วงหน้าของหญิงสาว ต้องจันชักรู้สึกปอดๆกับคำพูดของคุณตาซะแล้ว แต่ก็ยกกล่องไม้โบราณขึ้นมาชื่นชม และค่อยๆเปิดฝากล่องไม้อีกครั้ง หล่อนถึงกับเงียบงัน เมื่อแลเห็นผ้าแพรไหมสวยงามห่อหุ้มของมีค่าอยู่ภายใน แต่ยังไม่ทันที่หญิงสาวจะได้เปิดผ้าแพรไหมออก เธอก็ต้องชะงักเมื่อได้ยินเสียงที่คุ้นชินดังขึ้นด้านหลังของเธอ หญิงสาวไม่ลืมที่จะปิดฝากล่องไม้หอมลงอย่างเบามือและระมัดระวัง ก่อนที่เธอจะหันหลังกลับไปมองตามเสียงนั้น อ้อ นภาสีเองเหรอ ต้องจันทักเพื่อนสาววัยเด็กที่ยังคบหากันยาวนาน หลังเรียนจบมหาวิทยาลัยเดียวกัน และแยกย้ายกันไปทำงานตามความชอบและความถนัด นภาสีหรือหนูสี แต่ใครจะเรียกหมูสี มูเตลู หญิงสาวผิวขาวร่างอวบ พูดปากตรงกับใจเสมอ ก็ไม่เคยปฏิเสธในชื่อที่เพื่อนๆ มักต่อสร้อยให้สมกับบุคลิกของเธอ แวะไปหาเธอที่บ้านมา เขาบอกว่าเธอมาตลาดนัด ฉันก็เลยตามมานี่แหละ งั้นเธอก็อุดหนุนคุณยายคุณตาหน่อยสิ หญิงสาวร่างผอมบางสูงโปร่งเอ่ยขึ้น ขณะสาวร่างอวบเดินเข้ามาใกล้แล้วชะโงกหน้าลงดูของเก่าไม่กี่ชิ้น ดูขลังแปลกตาที่วางอยู่บนผ้าไหมสีน้ำเงินเข้ม ปูทับแผงไม้ไผ่อีกชั้นหนึ่ง หนูสีเกิดอาการกระสับกระส่าย ร้อนร้อนหนาวหนาวอย่างบอกไม่ถูก และคล้ายปวดแสบปวดร้อนที่กระบอกตา ทันทีที่ได้สบตากับสองตายาย รู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เข้ามากระทบ เธอไม่รอช้า เอื้อมมือไปยื้อแขนเพื่อนรักให้ลุกขึ้นอย่างร้อนรน ไปทานข้าวกันเถอะ เร็วๆ ฉันหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่ เฮ้ยใจเย็นสิเพื่อน หนูจันหรือต้องจันยื่นกล่องไม้หอมให้คุณยายทันที ก่อนยกมือขึ้นไหว้สองตายาย หนูขอโทษนะคะคุณตาคุณยาย คราวหน้าจะมาดูใหม่ค่ะ ผ่านมาเกือบ1 สัปดาห์แล้ว วันนี้หนูจันตั้งใจมาตามหาสองตายายอีกครั้ง แต่ไม่พบ เธอจึงออกจากบริเวณนั้นไปยังกุฏิหลวงตาทันที อัมพาเห็นบุตรสาวเดินหน้ามุ่ยมาแต่ไกล จึงเปรยขึ้น
หลวงลุงดูสิคะยายจันเดินหน้ามุ้ยมาเชียว
หลวงลุงหรือหลวงตาปลายเงยหน้ามองหลานสาวแล้วอดยิ้มไม่ได้ ภาพของเด็กน้อยรูปร่างผอมบาง หน้ากลมจมูกโด่ง ตาคมกริบ ผมหยิกหยักโศก เป็นเงาคลื่นอ่อนๆ ชอบแอบไปเล่นที่ท่าน้ำกับเพื่อนจนถูกดุบ่อยๆ และชอบกินขนมครกเหมือนหลวงตา มักติดสอยห้อยตามคุณนาทีและอัมพามากราบหลวงตาเป็นประจำ หนูจันกลายเป็นนางสาวต้องจันโตเป็นสาวทำงานทำการในบริษัทเอกชนได้สักพัก ก็กลับมาปักหลักเปิดร้านขายของเก่าบนพื้นที่ด้านหน้าของบริเวณบ้านสวนจันทร์ ซึ่งอยู่ติดถนนในซอยเยื้องๆวัดจันทรามณีนั่นเอง และถึงแม้หนูจันจะไม่ได้ดังใจพ่อแม่ที่หวังจะให้รับราชการเหมือนตนเองก็ตาม แต่ก็ไม่ทำให้พ่อแม่รักหนูจันน้อยลงเลย หลวงตายังจำเสียงของหลานสาวตัวน้อยได้ เหมือนเพิ่งพูดเมื่อวันวาน หนูจันไม่ดื้อค่ะ ถ้าดื้อหนูจันก็ไปเล่นน้ำในคลองกับเพื่อนๆอีกสิคะ พูดจบหนูจันก็วิ่งลงบันไดปรือไปหาเพื่อนๆที่กำลังเล่นกระโดดเชือกอยู่กลางลานวัด
เห็นไหมคะหลวงลุง พูดไม่ทันขาดคำเลย
อัมพาส่ายหัวเมื่อเห็นบุตรสาววิ่งลงบันไดไปไม่ฟังคำทัดทานของใคร
เอาเถอะนา แกยังเด็ก คอยระวังอย่าให้เล่นใกล้น้ำ เดี๋ยวจะตกน้ำตกท่าอีกเท่านั้นเอง
ภาพของหนูจันตกน้ำเกือบเอาชีวิตไม่รอด ยังจำติดตาของหลวงตาไม่เคยลืม แต่แล้วภาพจำต่างๆก็หายแวบไป และกลายเป็นรอยยิ้มของหลวงตาทันที เมื่อเห็นหนูจันโตเป็นสาว ท่าทางคล่องแคล่ว นุ่มนวล ก้มลงกราบและจัดขนมครกใส่จานมาวางไว้ตรงหน้า ของโปรดมาแล้วค่ะหลวงตาเจ้าขา
ของเราล่ะ มากินซะพร้อมๆกันนี่แหละ
หลวงตาร้องทักแต่ถูกอัมพาขัดขึ้นเสียก่อน
อย่าดีกว่าค่ะ ต้องรีบกลับไปเตรียมอาหาร คุณพี่ประสิทธิ์จะมาทานอาหารเย็นด้วยค่ะ
สาวใหญ่ก้มกราบหลวงตาและหันไปพยักหน้าเป็นเชิงบอกบุตรสาว ออกจากกุฏิหลวงตา แทนที่หนูจันหรือต้องจัน จะเดินตรงไปยังประตูทางออกของวัดทันที แต่วันนี้เธอกลับจูงแขนมารดาเดินอ้อมไปอีกทาง เพื่อแวะดูสองตายายบริเวณตลาดริมคลองอีกครั้ง ติดใจของเก่าเจ้าไหนล่ะหนูจันอัมพาหัวเราะฮือฮือ เมื่อไม่มีเสียงตอบจากหนูจันแต่เห็นท่าทางหันซ้ายแลขวาของบุตรสาว เธอก็พอจะเดาใจได้ เย็นวันนี้ประตูไม้ระแนงสีขาวถูกเปิดออกรอรับคุณประสิทธิ์หลังจากนาทีวางหูโทรศัพท์รถกลางเก่ากลางใหม่ของคุณลุงประสิทธิ์ค่อยๆแล่นผ่านประตูรั้วไม้ระแนงเข้ามาแต่ยังไม่ทันพ้นประตูรั้วก็ต้องหยุดกลางคันเมื่อเห็นเด็กสาวหน้าแฉลมยืนพนมมือไหว้อยู่ใต้ต้นจำปี
เอาหนูจันสบายดีนะหลาน นายสอนฝากความคิดถึงมาด้วยนะ
สบายดีค่ะคุณลุง หญิงสาวยิ้มกว้างใบหน้าของชายหนุ่มผู้มีความหวังดีเสมอสนุกสนานร่าเริงอารมณ์ดีและจิตใจงามทำให้เธอหัวเราะได้ทุกครั้งที่ได้พบผุดขึ้นมาในใจทันที พี่สันชายหนุ่มมาดเข้มไม่ถึงกับหล่อล่ำเหมือนพระเอกหนังแต่ก็ดูแข็งแกร่งสมชายแท้ๆเป็นบุตรชายคนเดียวของคุณลุงประสิทธิ์คุ้นเคยกับต้องจันหรือหนูจันมาตั้งแต่เด็กถึงแม้บ้านไม่ได้อยู่ใกล้กันแต่มีพ่อทำงานในหน่วยงานเดียวกันและเป็นศิษย์ของหลวงลุงปลายวัดจันทรามณีด้วยกันประสิทธิ์มักพาบุตรชายมาเรียนธรรมะที่วัดเป็นประจำจนกระทั่งพิสันไปเรียนต่อต่างประเทศ10 กว่าปีและกลับมาทำธุรกิจส่วนตัวที่จังหวัดอุบลราชธานีได้สักพักใหญ่ หนูจันอดยิ้มไม่ได้เมื่อนึกถึงวันที่เธอเปิดโรงเรียนโยคะและร้านขายของเก่าเมื่อปีกลายวันนั้นพี่สันชื่อที่เธอเรียกติดปากขนต้นไม้มาเต็มคันรถจอดเทียบที่หน้าบ้านอัมพาพูดไปหัวเราะไป เมื่อเห็นหลานชายยกต้นไม้ลงจากรถแล้วนำมาเรียงเป็นแถวยาวเอามาขายสวนหรือจ้าพ่อคุณ
ต้นไม้ฟอกอากาศในสตูดิโอมาจากเมืองอุบลลุ่มน้ำโขงเชียวนะครับคุณอา
คำตอบของชายหนุ่มเรียกเสียงหัวเราะของทุกคนให้ดังขึ้น1 ปีเต็มๆที่หญิงสาวไม่ได้พบชายหนุ่มอีกเลย
ของโปรดหนูจันจ้ะ
ประสิทธิ์ลงจากรถแล้วยื่นของฝากหลายถุงใหญ่ส่งให้หนูจันก่อนเอื้อมมือไปจับศีรษะของหญิงสาวอย่างเอ็นดูขอบคุณค่ะดีใจจังที่คุณลุงมาคิดถึงคุณลุงค่ะ
อันแน่คิดถึงลุงหรือใครกันแน่
ประสิทธิ์พูดยาวขึ้นแต่ยังไม่ทันที่หนูจันจะตอบว่าอะไรเสียงนาทีก็ดังขึ้น
เชิญข้างในครับพี่ประสิทธิ์
นาทียิ้มกว้างเดินออกมารอรับที่เฉลียงหน้าบ้านและยกมือพนมไหว้เพื่อนรักรุ่นพี่ด้วยความดีใจ เกือบ1 ปีแล้วที่เขาและประสิทธิ์ไม่ได้พบปะกันเลย ในขณะที่อัมพาเดินถือถาดแก้วน้ำสาวรสเย็นฉ่ำมาวางบนโต๊ะรับแขกแล้วยกมือไหว้คุณประสิทธิ์ก่อนเดินไปจูงมือบุตรสาว
ไปช่วยแม่เตรียมตั้งโต๊ะเถอะได้เวลาแล้วนั่นน่ะสิยายหนูไปช่วยแม่ก่อนไป คุณลุงยังอยู่อีกหลายวัน
นาทีเอ่ยสมทบคำพูดของภรรยาเหมือนรู้ใจบุตรสาวของตนหลังจากสองแม่ลูกพ้นประตูห้องรับแขกแล้วประสิทธิ์ขยับเข้ามานั่งใกล้นาทีทันทีแล้วพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงต่ำลง
นาทีคุณจำได้ไหม สมัยช่วงที่เราบุกป่าฝ่าดงดิบสำรวจพื้นที่กัน พอเข้ากรุงเทพต้องเข้ามากราบหลวงลุงขอของดีป้องกันตัวกันบ่อยๆ แล้วก็รอดกันมาได้จนถึงทุกวันนี้นะ ตอนซื้อที่ดินริมโขงที่อุบลก็เหมือนมีปาฏิหาริย์ดลจิตดลใจเวลานี้มีคนมาขอซื้อในราคาสูงเสียด้วยจำได้ดีทีเดียวครับ เพราะเหตุนี้หรือครับ พี่ถึงต้องลงมากรุงเทพ
ประสิทธิ์พยักหน้ารับ
มีอีกเรื่องหนึ่ง จะเป็นความบังเอิญหรือยังไงผมก็ไม่แน่ใจ แต่โลกนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญนายสันเขาไปได้แหวนหินสีหรือวัตถุธาตุมาวงหนึ่งมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับเขาหลายเรื่อง ผมถึงต้องลงมาพบคุณและหลวงลุงนี่แหละ
การสนทนาดูจะเป็นความลับเพียงท่านทั้งสองเท่านั้น หลังอาหารเย็นวันนี้ประสิทธิ์ขอตัวกลับก่อน
อ้าวผมคิดว่าพี่จะอยู่ดื่มกาแฟสักคนละช็อตก่อนกลับดีไหมครับ
นาทีท้วงขึ้นในใจอยากจะคุยต่อจากเรื่องที่คุยค้างไว้ก่อนรับประทานอาหาร
ไม่ดีแน่ขอแค่มื้อเช้าพอต้องรักษาสุขภาพกันหน่อยได้เวลาให้กายพักผ่อนจริงๆกันสักที พรุ่งนี้ไปพบหลวงลุงกัน
ชายสูงวัยผู้พี่หันไปตบบ่ารุ่นน้องที่วัยกำลังตามมาติดๆก่อนหันมาพูดกับภรรยาของเพื่อนรัก
พรุ่งนี้ไม่ต้องเตรียมอะไรให้ยุ่งยากนะสบายสบายเถอะคุณอัมพา แม้จะได้อย่างไรกันคะนานๆคุณพี่จะลงมากรุงเทพสักที ปกติฉันก็ต้องเตรียมอยู่แล้ว เตรียมของโปรดไว้ให้คุณพี่เพิ่มก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนี่คะยินดีด้วยซ้ำไปค่ะ
อัมพาตอบก่อนพนมมือล่ำลาเพื่อนรักของสามี
พรุ่งนี้คุยกันนะหนูจัน
ประสิทธิ์หันมาบอกหลานสาวที่ยืนอยู่ไม่ห่าง ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบ ถ้าหากชอบกรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านผู้ฟังจะได้ไม่พลาดนิยายเสียงตอนใหม่ จากช่อง Mafung Niyay นะคะ ขอบคุณค่ะ